บทที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง
นางปล่อยไข่มุกสีเขียวไปเหนือศีรษะ จากนั้นพลันร่ายอาคมสายหนึ่ง โจมตีไปยังไข่มุก ชั่วขณะนั้น สมบัติชิ้นนั้นพลันเปล่งแสงออกมาทั่วทุกสารทิศ พ่นเส้นไหมลำแสงสีเขียวจำนวนนับไม่ถ้วนออกมา ชั่วพริบตา พลันทะลุหมอกหนาทึบออกเป็นรัศมีร้อยกว่าจั้ง กลายเป็นวายุรุนแรงสีเขียวเข้มขุมหนึ่ง หลังจากหมุนวนอย่างบ้าคลั่งหนึ่งรอบ หมอกหนาทึบก็ถูกพัดจนกระจัดกระจาย มองเห็นบริเวณรอบๆได้ชัดเจน สตรีชุดสีเขียวขมวดคิ้วมุ่น เห็นเพียงชายหนุ่มสวมชุดสีเขียวคนหนึ่ง ยืนนิ่งอยู่อย่างเงียบเคียบในระยะหลายสิบจั้งกำลังมองนางขึ้นขึ้นลงลงไปมา ไม่หยุด ใบหน้าไร้ซึ่งความรู้สึก นั่นก็คือผู้ที่ยืนรอมาเป็นเวลานานแล้ว หานลี่ สตรีผู้นี้มีใบหน้าเย็นชาแวบไป ดวงตาสดใสกลอกไปกลอกมา กวาดมองไปรอบด้าน จากนั้นก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย มองไปยังท้องฟ้าสองครั้ง เห็นพิงบนท้องฟ้าสูงขึ้นไปหลายสิบจั้ง มีเมฆสีทองเจิดจ้ากลุ่มหนึ่ง ลอยอยู่อย่างเงียบเชียบ สตรีผู้นั้นจ้องเมฆทองนิ่ง เมื่อเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของมันก็หน้าเปลี่ยนสี
แมลงกลืนทอง คาดไม่ถึงว่าผู้บำเพ็ญเพียรที่มีแมลงวิญญาณก็คือเจ้า สตรีชุดสีเขียวพ่นลมหายใจออกมา ปากเรียวๆพลันเอ่ยพึมพำ แต่ลึกลงไปในในตาขั้วงามกลับเย็นชาขึ้นอีกสามส่วน คาดไม่ถึงว่านักรบอาคมคนมู่หลานอย่างพวกเจ้า จะมีคนรู้จักแมลงชนิดนี้มากมายขนาดนี้ ช่างทำให้ผู้แซ่หานประหลาดใจจริงๆ นักรบอาคมที่หนีรอดพ้นเงื้อมมือของข้าไปได้เป็นคนบอกนายท่านหรือ หานลี่ตกตะลึง แต่ก็ยังเอ่ยอย่างราบเรียบด้วยใบหน้าไม่เปลี่ยนแปลง ร่างของปรมาจารย์มู่ชนเผ่าวายุสวรรค์ ถูกทำลายด้วยน้ำมือของเจ้าสินะ สตรีผู้นั้นไม่ได้เอ่ยตอบคำถามของหานลี่ แต่กลับย้อนถาม ปรมาจารย์มู่ นักรบอาคมที่ขับรถวายุเคลื่อนไล่ตามข้าครั้งที่แล้วหรือ ถ้าหากเป็นคนผู้นั้น สังขารของเขาถูกข้าทำลายจริงๆ ถ้าหากไม่ใช่เพราะทารกวิญญาณรวดเร็วเกินไป แต่เดิมข้ายังคิดจะทำลายจิตวิญญาณของเขาอีกด้วย หรือว่าเจ้าคิดจะแก้แค้นแทนเขา ใบหน้าของหานลี่ไม่มีความโกรธเกรี้ยว ปากก็เอ่ยอย่างราบเรียบ แต่ความรู้สึกระแวดระวังในใจกลับเพิ่มขึ้นทันที ในเมื่อสตรีผู้นี้รู้ว่ามีเพลิงน้ำแข็งสวรรค์และปีกวายุอัศนีอยู่ ดูแล้วคงไม่มีทางใช้วิธีลอบโจมตีมาต่อกรกับสตรีผู้นี้ได้แล้ว ช่างยุ่งยากจริงๆ มิฉะนั้นจากประสบการณ์การต่อกรกับผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดมาสองสามคน เขาก็ยังใช้ปีกวายุอัศนีเข้าใกล้อีกฝ่ายอย่างคาดไม่ถึง หลังจากนั้นก็จะใช้เพลิงน้ำแข็งสวรรค์แช่แข็งอีกฝ่ายได้
กายเนื้อของปรมาจารย์มู่ถูกทำลายเพราะพลังยุทธของเขาไม่บริสุทธิ์ ไม่มีอะไรน่ากล่าวโทษผู้อื่น ทว่าคาดไม่ถึงว่านายท่านจะควบคุมแมลงกลืนทองได้ และยิ่งไปกว่านั้นยังมีความสามารถมากมายขนาดนี้ อย่างไรเสีย วันนี้ก็ไม่อาจปล่อยให้เจ้าหนีไปได้ ใบหน้าของสตรีชุดสีเขียวเคร่งขรึมขึ้น สองมือร่ายอาคมอย่างรวดเร็ว ลำแสงสีขาวบนร่างสว่างวาบ สมบัติอาคมเหมือนผ้าต่วนสีขาว ปรากฏขึ้นบนร่างของนาง และสะบัดพลิ้วไหวไปตามสายลม จากนั้นสตรีผู้นี้พลันพลิกฝ่ามืออีกครั้ง หม้อสีเหลืองอ่อนใบหนึ่ง ปรากฏขึ้นในมือ หม้อใบนี้ดูเหมือนจะใช้ไม้วิญญาณอะไรสักอย่างที่ไม่รู้จักชื่อ หลอมขึ้น ขนาด สามถึงสี่ ชุน ดูเก่าแก่และโบราณ พื้นผิวสลักอักขระยันต์ที่ยากจะเข้าใจเอาไว้
ฮันลี่แผ่จิตสัมผัสออกไปแล้ว หน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย แมลงกลืนทอง ถึงแม้ว่าจะเป็นแมลงโบราณ แต่เมื่อโตเต็มวัย ก็แทบจะไม่มีสิ่งใดทำลายได้ และไม่มีสิ่งใดที่ไม่กลืนกิน แต่สมบัติอาคมไม้หยกก็ควบคุมมันได้ เรื่องบังเอิญก็คือ ก่อนหน้านี้ ปรมาจารย์อย่างข้าเคยประมือกับผู้บำเพ็ญเพียรคนทูอู้คนหนึ่งที่ใช้แมลงกลืนทองเช่นเดียวกัน จึงได้เสาะหาหม้อวิญญาณเหลือง มาต่อกรกับเคล็ดวิชาควบคุมแมลงพวกนี้โดยเฉพาะ แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะไม่ได้ประทะกับเป้าหมาย แต่กลับมาพบกับผู้บำเพ็ญเพียรของเทียนหนานที่ควบคุมแมลงกลืนทองอย่างเจ้าเช่นกัน มีเช่นนั้น ถึงแม้ว่าแมลงกลืนทองของเจ้าพวกนี้จะยังไม่โตเต็มวัย แต่จำนวนมากขนาดนี้ก็จะยากที่จะต่อกรด้วยจริงๆ สตรีชุดสีเขียวเอ่ยอย่างเย็นชา มือหนึ่งก็ลูบไปที่หูของหม้อใบเล็กๆสีเหลืองแน่นเบาๆ อย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย ชั่วขณะนั้นหม้อพลันเปล่งแสงสว่างจ้า ลำแสงสีเหลืองเลือนรางปรากฏขึ้นบนหม้อ ห่อหุ้มร่างของสตรีผู้นั้นเอาไว้ มีคนที่มีแมลงกลืนทองคนอื่นอีกด้วยหรือ เมื่อได้ฟังหันลี่พลันตกตะลึง มุมปากกระตุก สีหน้าเริ่มเคร่งขรึมขึ้น นายท่านยังไม่รู้สินะ แมลงกลืนทองเป็นศัตรูคู่อาฆาตของคนมู่หลาน เป็นแมลงศักดิ์สิทธิ์ของคนทู บรรพบุรุษของพวกเขาเสียเวลาไปหลายปี ถึงจะเลี้ยงดูให้มันโตเต็มวัยได้หลายสิบตัว ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา มีเพียงคนทูอู้ที่อัจฉริยะ ถึงจะมีคุณสมบัติพอที่จะสืบทอดพวกมันได้ ตั้งแต่ที่พวกมันโตเต็มวัย นักรบอาคมอย่างพวกเราต้องถูกมันกลืนกินไปไม่รู้ตั้งกี่คนต่อกี่คนแล้ว มันจึงกลายเป็นสิ่งที่คนมู่หลานอย่างพวกเราเกลียดจนเข้ากระดูกดำ ในเมื่อเจ้าก็มีแมลงกลืนทอง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีจำนวนมากขนาดนี้ ถึงแม้ว่าจะยังไม่โตเต็มวัย ก็จะไม่มีทางปล่อยให้เจ้าแพร่พันธุ์มันต่อไป
สตรีชุดสีเขียวเอ่ยจนจบด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก ปล่อยหม้อเล็กๆในมือขึ้นไปเหนือศีรษะ หม้อเล็กๆหมุนติ้วๆอยู่ศีรษะของสตรีผู้นั้น ลำแสงสีเหลืองสว่างวาบพ่นไอสีเหลืองผืนใหญ่ออกมาอย่างบ้าคลั่งปะทะเข้ากับเมฆแมลงที่อยู่กลางอากาศด้านตรงข้าม หานลี่พังคำพูดก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีแมลงกลืนทองที่โตเต็มวัยแล้วของนาง ก็ตกตะลึงจนอ้าปากค้าง แต่ต่อมาเมื่อได้ยินคำพูดเจตนาร้ายของสตรีผู้นี้ ก็ได้สติ โยนเรื่องนี้ทิ้งไปก่อนทันที เวลานี้เห็นอีกฝ่ายควบคุมไอไม้วิญญาณในหม้อโจมตีแมลงกลืนทองแล้ว แต่ต่อจากนั้นไอสังหารก็ฉายแวบผ่านไป ชี้ไปยังเมฆแมลงเหนือศีรษะอย่างรวดเร็ว ได้ยินเพียงเสียงหึงหึงเมฆแมลงกลืนทองกระจายตัวออก กลายเป็นประกายไฟสีทองจำนวนนับไม่ถ้วน กระจายออกไปทั่วทุกสารทิศ ชั่วพริบตาแมลงกลืนทองก็กลายเป็นกลุ่มเล็กๆจำนวนนับไม่ถ้วน ทยอยกันหายเข้าไปในทะเลหมอกรอบด้าน เช่นนั้นไอหมอกสีเหลืองก็ม้วนวนเอาความว่างเปล่ากลับมา สตรีชุดสีเขียวเห็นเช่นนั้นพลันตกตะลึง จู่ๆก็นึกอะไรขึ้นมาได้ รีบร้อนแผ่จิตสัมผัสออกไปในม่านหมอกรอบด้าน หลังจากผ่านไปชั่วครู่ คิ้วงามของนางก็เลิกขึ้น ใบหน้าเย็นชา
คาดไม่ถึงว่าเจ้าจะควบคุมแมลงกลืนทองให้โจมตีนักรบอาคมคนอื่น เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าแยกจิตสัมผัสทำเรื่องนี้ได้หรือ เสียงของสตรีผู้นั้นยังเปล่งออกมาไม่จบ ผ้าต่วนสีขาวบนร่างก็พุ่งไปหาหานลี่ ผ้าต่วนเปล่งลำแสงสีขาวจนแสบตา หลังจากหมุนวนแล้วก็กลายเป็นนกอินทรีสีขาวหิมะตัวหนึ่ง สยายปีกที่มีขนาดหลายจั้งออกมา ดวงตาสองข้างแดงก่ำ มีกรงเล็บแหลมคมสีดำสนิท ปีกคู่นั้นสยายออก นกอินทรีเปล่งลำแสงสีขาววิบวับสองสามครั้ง แล้วสลายหายไปจากที่เดิม แต่ชั่วครู่ก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศเหนือหานลี่ เปล่งเสียงร้องแหลมสูงออกมา อสูรบินได้ตัวนี้โฉบลงมา กรงเล็บที่แหลมคมตะปบลงมาที่ศีรษะของหานลี่อย่างรวดเร็ว ความเร็วของอินทรียักษ์ที่รวดเร็วขนาดนี้ทำให้หานลี่ตกตะลึง แต่ก็ชูมือหนึ่งขึ้นอย่างไม่ต้องคิดมาก เสียงฟ้าร้องดังขึ้น ประจุไฟฟ้าสีทองหลายสิบสายยิงออกมาจากฝ่ามือ กลายเป็นตาข่ายสีทองพุ่งขึ้นไปยังท้องฟ้าห่อหุ้มอินทรีสีขาวตัวนั้นเอาไว้ อินทรีขาวเห็นเช่นนั้น ดวงตาพลันฉายแววโหดเหี้ยม ปีกคู่นั้นกระพือไปมาเกิดเป็นเสียงแหวกอากาศ มีดวายุสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วน พุ่งออกมาจากปีก โจมตีไปยังตะข่ายสีทองที่พุ่งเข้ามาอย่างพอดิบพอดี
เสียงปังดังสนั่น ลำแสงสีทองขาวพัวพันเข้าด้วยกัน อานุภาพของมีดวายุยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดา เมื่อสัมผัสกันแล้ว ถึงแม้ว่าตาข่ายสีทองจะต้านทานมีดวายุส่วนใหญ่เอาไว้ได้ แต่สุดท้ายก็ยังถูกฟันออกจนเป็นเสี่ยงๆ มีดวายุหลายสิบสายที่เหลือทะลุผ่านตาข่ายออกมา ตรงไปยังหานลี่ อินทรียักษ์ก็โผล่เข้ามา ตามมีดวายุมาติดๆ เออ แววตาตกตะลึงของหานลี่แวบผ่านไป แต่ใบหน้ายังคงไร้ซึ่งความรู้สึก ไอกระบี่สีเขียวสิบกว่าสายพ่นออกมาจากนิ้วทั้งสิบที่กำลังร่ายอาคม ต้านทานมีดวายุพวกนั้นเอาไว้ จากนั้นพลันพลิกฝ่ามือ โล่ขนาดเล็กสีฟ้าก็ปรากฏขึ้นบนมือ กวัดแกว่งไปมาเล็กน้อย โล่ขนาดเล็กสีฟ้าเปลี่ยนเป็นใหญ่ขึ้นหลายเท่าในชั่วอึดใจ กลายเป็นโล่ยักษ์กว้างหลายจั้ง ผิวของโล่เปล่งลำแสงสีฟ้าออกมาไม่หยุด ราวกับสายธาร เหมือนกับของเหลวที่จับตัวเข้าด้วยกัน ดูแล้วมีเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก เวลานี้ไอกระบี่สีเขียวที่ทลายมีดวายุออกมาแล้ว พันสับลงมายังอินทรียักษ์อย่างไม่เกรงใจ อินทรีหิมะไร้ซึ่งความหวาดกลัว กระพือปีกทั้งสองข้าง ทำให้ไอกระบี่สีกระเพื่อมออกไป จากนั้นพันบินดิ่งลงมา กรงเล็บที่แหลมคมคว้าโล่ยักษ์สีฟ้าเอาไว้ หานลี่ส่งเสียงฮะออกมาอย่างเย็นชา มือหนึ่งพุ่งออกไปหาโล่ยักษ์ ลำแสงสว่างจ้าออกมา กรงเล็บที่แหลมคมตะปบลงมาราวกับน้ำ อินทรียักษ์เปล่งแสงสว่างวาบ ร่างกายสั่นสะท้านอย่างช่วยไม่ได้
แต่ในพริบตาที่เสียเวลาไปนั้น แววตาเย็นชาของหาลี่ พลันสว่างวาบ ชูมือข้างหนึ่งขึ้น ลำแสงสีดำกลุ่มหนึ่ง พุ่งออกมา กลายเป็นมือขนาดใหญ่สีดำแดงขนาดหลายจั้ง ตะปบลงมาอย่างรวดเร็ว คว้าร่างของอินทรียักษ์เอาไว้ในมือ เสียงฟู่ดังขึ้น ชั่วพริบตา เพลิงมารพลันสว่างจ้าออกมาจากนิ้วทั้งห้า เปลวเพลิงสีดำสนิท ราวกับน้ำหมึก ห่อหุ้มอินทรียักษ์เอาไว้ เสียงร้องแหลมสูงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง อินทรียักษ์ดิ้นรนอย่างสุดกำลังในมือยักษ์ จะงอยปากแหลมราวกับเหล็กกล้า จิกลงมาไม่หยุด หานลี่เห็นเช่นนั้น จิตใจพลันผ่อนคลายลง เงยหน้าขึ้นมองสตรีที่อยู่ตรงข้ามแวบหนึ่ง เห็นเพียงสตรีชุดสีเขียวนั้นทำเหมือนมองไม่เห็นว่าอินทรียักษ์ถูกจับเอาไว้กลับบริกรรมคาถาโบราณด้วยเสียงทุ้มต่ำ พร้อมกับใบหน้าที่เคร่งขรึม หานลี่ฟังอย่างละเอียด มันคลุมเครือและเข้าใจยากอย่างสุดๆ จึงอดที่จะตะลึงไปได้ จากนั้นพลันเห็นสตรีผู้นั้นกางนิ้วทั้งสิบออก ถือสิ่งที่เหมือนดอกไม้เอาไว้ ด้านบนมีลำแสงสีขาวเปล่งประกายอยู่อย่างเลือนราง ราวกับดอกบัวที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น
นั่นคืออะไร หานลี่ตกตะลึง ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายทำอะไร ทว่าสิ่งที่ทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลาง บริกรรมคาถากระตุ้นเป็นเวลานานเช่นนี้ จะต้องเป็นเคล็ดวิชาที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจปล่อยให้อีกฝ่ายสำแดงเคล็ดวิชาสำเร็จอย่างราบรื่นได้ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ สีหน้าของหานลี่พลันเคร่งขรึมขึ้น แล้วสะบัดแขนเสื้อ กระบี่บินสีเขียวหลายสิบสายแหวกว่ายออกมาจากแขนเสื้อ จากนั้นพลันผสานเข้าด้วยกัน กลายเป็นไอสีเขียวผืนใหญ่ ไอกระบี่จำนวนมากม้วนวนไปด้านตรงข้าม ถือโอกาสนี้หานลี่ชูมืออีกข้างขึ้น ชี้ไปยังอินทรียักษ์ที่ต่างยืนกรานไม่ยอมกันกับมือยักษ์สีดำแดง แล้วกวักเบาๆ มือยักษ์สีดำแดงออกแรงที่นิ้วทั้งห้าทันที ชั่วครู่ก็โยนอินทรียักษ์ลงไป ชั่วพริบตาก็มาอยู่เบื้องหน้าของหานลี่ หานลี่อ้าปากออกพ่นเพลิงน้ำแข็งสวรรค์ออกมาอย่างไม่ต้องคิดปะทะเข้ากับอินทรียักษ์ที่ดิ้นรนไปมาไม่หยุด เสียง ฟู่ ดังขึ้น เมื่อเพลิงน้ำแข็งสัมผัสกับอินทรียักษ์ ชั่วพริบตาบนร่างของมันก็เกิดเป็นลำแสงสีฟ้าสว่างจ้าขึ้นชั้นหนึ่ง ผนึกมันเอาไว้จนแข็ง และยังคงรักษาดวงตากลมโตของอินทรีเอาไว้ ซึ่งกำลังดิ้นรนราวกับสิ่งมีชีวิต หานลี่มีสีหน้าดีอกดีใจปรากฏขึ้น ตอนที่กำลังคิดจะเคลื่อนไหวนั้น จู่ๆเสียงไพเราะราวกับดนตรีสวรรค์ก็ดังขึ้นมาจากด้านตรงข้าม จากนั้นลำแสงสีขาวที่สว่างจ้าจนแสบตา ก็ระเบิดออกมา ม่านลำแสงสีขาวที่แน่นหมา ก็ห่อหุ้มเอาไว้ในรัศมีร้อยจั้ง หานลี่เห็นเช่นนั้น พลันร้องว่าแย่แล้วออกมา รีบเงยหน้าขึ้นมอง ฉากที่น่าตะลึงปรากฏขึ้นที่ด้านตรงข้าม
สตรีชุดสีเขียวพูดนั้น บริกรรมคาถาไม่หยุด แต่ท่าทางที่แสดงออกยังคงเหมือนเดิม แต่แค่ดอกบัวสีขาวที่อยู่ในมือไม่เพียงแต่ผลิบานออก ยิ่งไปกว่านั้นยังปลิวสะบัดอยู่เหนือศีรษะของสตรีผู้นั้นขึ้นไปหลายจั้ง เปล่งลำแสงสีขาวอันเจิดจ้าออกมา กระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคาที่กลายเป็นลำแสงสีเขียว ในเวลานี้ก็หยุดอยู่เบื้องหน้าของสตรีผู้นั้นห่างออกไปสิบกว่าจั้งกำลังหมุนโคจรขึ้นลงไม่หยุด แต่ราวกับถูกอะไรสักอย่างที่ไร้รูปร่างกักเอาไว้ ไม่มีทางเข้าใกล้ได้เลยแม้แต่น้อย รูม่านตาคู่นั้นของหาลี่อดไม่ได้ที่หดเล็กลง